เงาสะท้อนมรณะ แก้วตา นักเรียนมัธยมปลายผู้หมกมุ่นอยู่กับรูปร่างของตัวเอง เธอฝันอยากมีชีวิตนักศึกษามหาวิทยาลัยที่สดใส มีความรัก มีคนมาสนใจ แต่ทุกครั้งที่ส่องกระจก ภาพสะท้อนกลับฉายชัดถึงเรือนร่างที่เธอรู้สึกว่า อ้วนเกินไป ทั้งที่เพื่อนๆและครูต่างพากันบอกว่า เธอผอมจะแย่แล้ว บางคนถึงกับทักให้เธอเพิ่มน้ำหนักด้วยซ้ำ แต่แก้วตาไม่เคยเชื่อ พวกเขาคงแกล้งพูดประชดประชัน เธอคิดอย่างนั้น พวกแกตาบอดหรือไง ฉันยังอ้วนเป็นหมูอยู่เลย เธอมักจะตะโกนใส่เพื่อนสนิทที่พยายามยื่นขนมให้ แก้วตาเริ่มอดอาหารอย่างจริงจัง วันแล้ววันเล่าที่เธอไม่แตะต้องอะไรนอกจากน้ำเปล่า ร่างกายของเธอค่อยๆ ซูบผอมลงจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แขนขาเรียวเล็กจนน่าขนลุก ทุกย่างก้าวดูเชื่องช้าไร้เรี่ยวแรง เพื่อนๆพยายามบังคับให้เธอกินข้าว แต่ไม่ว่าใครจะจับป้อนอะไร แก้วตาจะวิ่งไปที่ห้องน้ำแล้วล้วงคออาเจียนมันออกมาจนหมดสิ้น ครูบาอาจารย์พยายามหาทางช่วยเหลือ แต่เหมือนแก้วตาได้ก้าวลึกเข้าไปในหุบเหวแห่งความมืดมิดที่ไม่มีใครเอื้อมถึง วันหนึ่ง มีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามา ชื่อแทน แทนเป็นคนอัธยาศัยดี เขาจัดเลี้ยงพิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์ทั้งห้องเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ บรรยากาศในห้องเรียนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความผ่อนคลาย ต่างจากความตึงเครียดที่ปกคลุมแก้วตามานาน แทนสังเกตเห็นแก้วตานั่งโดดเดี่ยวอยู่ริมหน้าต่าง ใบหน้าซูบตอบ ดวงตาเหม่อลอย เขาเดินเข้าไปหา พร้อมยื่นพิซซ่าชิ้นหนึ่งให้ด้วยรอยยิ้มหวังดี แต่ทันทีที่พิซซ่าถูกยื่นมาตรงหน้า แก้วตาก็สะดุ้งเฮือก ร่างกายสั่นเทา ดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นภูตผีปีศาจ เธอตะโกนกรีดร้องลั่นห้องเรียน เสียงแหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก ออกไปนะ พวกแกเห็นฉันเป็นคนโง่หรอ ยังจะหลอกให้ฉันกินอีกหรอ ดูสิ ดูสิ ฉันยังอ้วนขนาดนี้ พวกแกยังจะหลอกฉันอีกหรอ เธอชี้ไปที่ผนังด้านหลังห้องเรียน ซึ่งปกติเป็นเพียงกำแพงทึบไร้สิ่งใด แต่ในสายตาที่บิดเบี้ยวของแก้วตา เธอเห็นร่างอ้วนท้วมสะท้อนอยู่ในนั้น ภาพที่หลอกหลอนเธอมาตลอด ทั้งห้องเงียบกริบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่แก้วตาด้วยความหวาดผวา ใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เส้นเลือดปูดโปน ดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์ราวกับคนวิกลจริต เธอเริ่มหัวเราะคิกคัก สลัดกับเสียงกรีดร้อง ดวงตาเหลือกมองไปรอบๆ เหมือนจะจ้องกินเลือดกินเนื้อทุกคน พวกแกทุกคนมันน่ารังเกียจ หลอกลวง ฉันจะผอม ฉันจะต้องผอมให้ได้ แก้วตาพลันลุกพรวดพราดวิ่งตรงออกจากห้องเรียนไปอย่างไร้ทิศทาง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัวตามไปหยุดเธอ ภาพหลอนของเธอติดตาตรึงใจทุกคนในห้องนั้นไปนานแสนนาน ไม่กี่วันต่อมา ข่าวร้ายก็มาถึง มีผู้พบศพนักเรียนหญิงคนหนึ่งบนภูเขาไม่ไกลจากโรงเรียน สภาพศพผอมแห้งเหลือแต่กระดูก แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารอย่างรุนแรง เพื่อนร่วมชั้นของแก้วตาต่างตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พวกเขานึกย้อนกลับไปถึงคำพูดสุดท้ายของเธอที่ว่า ผนังหลังห้องเรียนสะท้อนภาพเธอ มันเป็นคำพูดที่แปลกประหลาดที่สุด เพราะที่ผนังหลังห้องเรียนไม่มีกระจกแม้แต่บานเดียว แล้วสิ่งที่แก้วตาเห็นมาตลอดมันคืออะไรกันแน่ มันคือภาพลวงตาจากความเจ็บป่วย หรือเป็นสิ่งอื่นใดที่มองไม่เห็นที่คอยหลอกหลอนแก้วตาให้ก้าวเข้าสู่ห้วงลึกของความมืดมิด จนนำพาไปสู่จุดอันน่าสยดสยองนี้ ไม่มีใครรู้ และไม่มีใครอยากรู้คำตอบนั้นอีกเลย เรื่องหลอนก่อนเที่ยงคืน ฮ่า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 